สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะ และก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Rangers ซีซั่น2นะคะ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นผ่านด่านกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ต้องขอออกตัวนิดนึงสำหรับน้องๆที่บอกว่า เอ้ยทำไมพี่ Kukku ไม่ได้เล่นผ่านด่านให้ดูเลยนะ ห่างหายไปนานมากเลย อันนี้ยอมรับสารภาพเลยว่าก่อนหน้าที่จะมีการอัปเดตซีซั่น2เนี่ย Kukku เนี่ย เล่นไปเยอะมากแล้วค่ะ คือเหมือนเล่นสต็อกเก็บไว้อะเสร็จแล้วพอมันเปลี่ยนซีซั่น2อะมันต้องเล่นใหม่ไง มันไม่เหมือนเดิม <laughs> คือด่านนะมันก็เหมือนเดิมนะ แต่ว่าตัวที่จะ ตัวที่ได้อะไรเงี้ยมันก็ไม่เหมือนเดิมใช่ไหม เพราะฉะนั้น อัดใหม่หมดจ้า วันนี้ก็เลยมาเล่นตะลุยด่านให้ได้ดูกันนะคะ แล้วก็มีเปลี่ยนนิดนึง วันนี้อย่างที่เห็นเราจะเอาแก๊งโคนี่โคนี่ <laughs> เอาแก๊งโคนี่ไปตะลุยด่านนะคะ ไปลุยกันเลย เราเล่นถึงด่าน 166 นะคะ วันนี้เรามาเล่นต่อกันเลยกับแก๊งโคนี่ อย่างที่เห็นนะว่า Ranger ที่ได้ในแต่ละด่านมันจะเปลี่ยนไปในซีซั่น2นี้นะคะ ตอนนี้ก็มี4ตัวนี้ตามที่เห็นดังนี้นะจ๊ะ เราไปลุยกันเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าแก๊งโคนี่ของเราจะสามารถผ่านด่านนี้ได้หรือเปล่า แก๊งโคนี่มาแล้ว ก่อนอื่นเลยเนี่ย กูต้องบอกไว้เลยว่า โคนี่ที่สามารถโจมตีได้ใกล้ที่สุดหรือจะแบบเป็นตัวแทงได้นะคะ ก็มีอยู่แค่ตัวเดียวก็คือตัวที่เอามานะ โคนี่กินรีนะคะ ตัวเดียวเลย อย่างที่เห็นก็คือส่วนใหญ่โคนี่มันจะเป็นตัวตีไกลนะคะ ก็ พยายามเอาตัวแท้งออกมาค่ะ แล้วก็นอกนั้นน่ะเป็นตัวสเปซหมดเลยนะ ยันไว้ค่ะ คือเนื่องจากว่าโคนี่อ่ะมันเป็นตัวสเปซก็จริงนะ แต่ว่า มันดีตรงที่มันโหลดไว นี่ดูแก๊งโคนี่ <laughs> แก๊งโคนี่หามาก วิ่งหามาก บอกเลย โอเค แก๊งโคนี่กำลังบุกไปตะลุย อุ้ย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  มีตายบ้างอะไรบ้าง ตอนนี้นะคะ โคนี่กำลังเผชิญสถานการณ์ โทมัสมา โคนี่น่ารักอ่ะ ชอบจังเลย โคนี่ที่เอามามันค่อนข้างโหลดไวมากนะคะ ก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะ ส่วนโคนี่กินารีเนี่ยมันโหลดช้ามากดูดิ เลเวลน้อยด้วยค่ะ ไม่เต็มไม่เต็ม อะไรอ่ะ เป็ดมาช่วยเพื่อ มาไม่หยุดหย่อนสักที ฉันต้องเอาตัวอะไรมาเนี่ย นี่ตัวนี้ละกัน แฮ่เริ่มแล้วค่ะ โคนี่ แก๊งโคนี่ค่อยๆคืบคาน โคนี่กินนารีสู้ๆลูก ถึงฐานแล้ว แก๊งโคนี่ แก๊งโคนี่ ว้าว สุดยอด ผ่านแล้ว ไม่ได้ใช้เพื่อนเลย แล้วก็ไม่ได้ใช้ของเลยนะคะ ว้า เป็นไงล่ะ <laughs> แก๊งโคนี่นะคะ เอาชนะด่าน 166 เรียบร้อย โอ้ ได้โคนี่หัวกะโหลกด้วย โอเค ด่าน 166 นะคะ ก็เล่นผ่านกันไปแล้วนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ นำโดยแก๊งโคนี่ <laughs> ต่อไปนี้นะคะ เราจะเอาแก๊งโคนี่ไปบุกตะลุยด่านต่างๆกันนะคะ ก็ต้องขอฝากตัวแก๊งโคนี่น้อยทั้ง 5 ตัวไว้ด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะ พี่กูลาไปก่อนแล้ว ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้ากับ Line Ranger Season 2 อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วย ไปแล้ว บ๊ายบาย มั่ว